สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะฮะเช้าวันนี้หมอเก่งพามาติดตามต้นน้อยหน่าอายุ 4 เดือนนะครับน้อยหน่าออร์แกนิกนะครับหลังจากหมอเก่งนี่ฮะ ใส่ปุ๋ยขี้วัวเข้าไปแล้วนะครับปรากฏว่าใบเริ่มเขียว แล้วนะครับนี่ฮะไม่ได้โตต้นเดียวนะครับ ต้นอื่นก็เขียวชอุ่มเหมือนกันนะครับนี่ฮะ ดูกันชัดๆเลยนะครับนี่ฮะปุ๋ยขี้วัวนะฮะหมอเก่งใส่นี่ฮะ เริ่มที่จะแตกใบเขียวใบอ่อนสวยงามเลยนะครับข้างๆนี้ก็สวยเหมือนกันครับหญ้าครับเดี๋ยวหมอเก่งยังไม่มีเวลาดูแลนะครับ ค่อยๆทำไปครับ นี่ฮะ น้อยหนาพื้นบ้านเลยนะครับพันธุ์พื้นถิ่นของมุกดาหารเลยนะครับพันธุ์นี้ครับน้อยหนาหนังครับ ใบที่เริ่มจะแตกยอดสวยงามเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้ได้สองต้นเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ ตามมาดูเรื่อยๆเลยนะครับนี่ครับ มาดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับน้อยหนาอายุ 4 เดือนนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยขี้วัวแล้วครับ ทุกต้นเลยนะครับ ใบเริ่มเขียวแล้วนะครับนี่ครับ แตกยอดอ่อนสวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ฝากท้ายด้วยต้นน้อยหนาสวยๆนะครับ ขอบคุณครับ